ลงยาวไว้นะทีนี้ <coughs> เอาตะ ขอโทษครับ โอ้ แยก เบรก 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 อ๋อ ไม่ต้องเบรก ไปเลย ไป สวย ต่อเลย ไป อันนี้ต้องเบรกครับ ขอโทษครับ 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 ชิดขวาเลย ขอทางหน่อยครับ โอเค เบรกนิดนึง ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค ไป โดด ปึ๊บ ขอทางหน่อยครับ เสียวคนนี่ ต้องเบรก ไม่เบรกไม่ได้ เผื่อคนเดินอยู่ วู้ ว่ายน้ำครับ ว่ายน้ำไปครับ เอาละ ปั่นอีกขวดหนึ่งครับ ปั่นอีกลูกขวดหนึ่ง ไป ไป โย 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 <laughs> เดี๋ยว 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 โอเค นิดเดียว นิดเดียวเพื่อน นิดเดียวเพื่อน ปุ๊บ ปั่น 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 สองขาปั่น ปั่น ปั่น ซ้ายปั่น ปั่น ปั่น ขวาปั่น ปั่น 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 ลา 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 ยังมีอีกครับ ขวนสุดท้ายนี่ ความเร็วจะสูงสุดอยู่ที่ประมาณ 700 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ขี้โม้ตายโอ้ ไป โอ้ย แม่งไอ้ไรลาว เอาเลย ขอทางหน่อยครับ ขอทางหน่อยครับ Finish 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 ฉลองหน่อย ฮึบ ฮึบ โอ้ย